คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับแคคตัสในตระกูลยิมโนคาไลเซียม และนี่คือ ยิมโนบรูชิอาย ชื่อเป็นชื่อทับศัพท์นะคะ ไม่มีชื่อไทย ถ้ามองเผินๆแล้วนะคะ จะเหมือนกับ แคคตัสสายพันธุ์โลบิเวียค่ะเพื่อนๆ ส่วนตัวนกแล้วนกมองแบบนั้นนะคะ คือคล้ายกับโลบิเวีย แต่ว่าจริงๆแล้วคือยิมโนบรูชิอายค่ะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะขึ้นมาเป็นแบบฟอร์มกอแบบนี้นะคะ ลำต้นเป็นทรงกระบอกค่ะ สายพันธุ์นี้นะคะ ยิมโนสายพันธุ์นี้จะยืดง่ายคล้ายๆกับโลบิเวียเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าความคล้ายคลึงกันเนี่ย ใกล้เคียงกันเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นออกยาวๆนะคะ แตกกอได้ค่ะ แล้วก็สามารถยืดได้เร็วมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นเปรียบเทียบกับยิมโน ธรรมดาเนี่ย ยิมโนจะค่อนข้างที่จะยืดช้าค่ะ ดอกที่ให้ออกมานะคะ ก็จะมีทั้งสีชมพูแล้วก็สีขาวค่ะ แต่ค่อนข้างที่จะ ออกดอกได้ยากนะคะ ก็นิยมเลี้ยงแบบให้เห็นต้นนะคะ ต้นเขาเนี่ย ลำต้นของเขาเนี่ย จะออกเป็นสีเกือบฟ้าๆค่ะ สีคล้ายๆกับตอบลูนั่นเอง แต่ไม่เกี่ยวกับตอบลูนะคะ เป็นยิมโน ทำไมถึงจัดอยู่ในตระกูลยิมโน ลักษณะดอกของเขานะคะ เวลาที่ออกมาเนี่ยจะเหมือนกับดอกของยิมโนคาไลเซียมเลยค่ะ ก็คือยิมโนอีกหนึ่งสายพันธุ์เนี่ยแหละค่ะ มองรูปร่างหน้าตาแล้วนะคะ ก็จะไม่เหมือนกับยิมโนสายพันธุ์อื่นๆค่ะ นี่ก็คือยิมโนบรูชิอายนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็น่าจะสะดุดตาแล้วก็ อาจจะยังไม่รู้จักชื่อนะคะ วันนี้นกก็นำชื่อมาแล้วก็ หลายๆคนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นก็ได้เห็นรูปร่างของยิมโนบรูชิอายนะคะ ซึ่งมีดอก เหมือนกับยิมโน แล้วก็เป็นยิมโนอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะให้ดอกยากนะคะ แต่ดอกที่ได้ออกมาแล้วสวยแน่นอนค่ะ สีดอกจะเป็นสีชมพู สีชมพูออกขาวนะคะ สายพันธุ์นี้ การเลี้ยงดูนะคะ ก็ถือว่าเลี้ยงดูได้ง่ายค่ะ แต่ว่าสำคัญเลยที่แดดนะคะ แดดต้องได้รับ ห้าถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ ภายใต้การกรองแสงคือได้รับเยอะกว่ายิมโนสายพันธุ์อื่น เพราะว่าต้นของ ยิมโนบรูชิอายเนี่ยจะยืดง่ายค่ะ เน้นเลยนะคะว่ายืดง่ายมากๆค่ะ การรดน้ำสูตรดินปลูกนะคะ ก็เหมือนกับยิมโนสายพันธุ์อื่นๆ เพราะว่านกก็ตั้งวางไว้ในโซนเดียวกันค่ะเพื่อนๆ นิยมขยายพันธุ์โดยการชำหน่อ เพราะว่าเขาจะแตกหน่อได้เก่งมากๆเลยนะคะ เหมือนกับโลบิเวีย อย่างที่นกบอกไปเบื้องต้น ลักษณะถ้ามองเผินๆแล้วนะคะ เหมือนโลบิเวียมากๆค่ะ แต่นี่คือยิมโนอีกหนึ่งสายพันธุ์ ยิมโนบรูชิอาย เสน่ห์ของยิมโนสายพันธุ์นี้ที่นกชอบนะคะ ก็คือมีขนหนามสีขาว ตัดกับสีลำต้นที่สีเกือบจะฟ้าเหมือนกับตอบลูค่ะเพื่อนๆ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ เห็นไหมคะ ขนหนามจะเป็นสีขาว ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดเห็นคลิปแล้วสนใจก็หามาสะสมกันได้ค่ะสำหรับยิมโนบรูชิอาย เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ